สวัสดีค่ะ เรื่องน่ารู้กับครูพัชชานะคะ วันนี้ไปศึกษาเรื่องกฎหมายท้องถิ่นกันนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลย เรื่องกฎหมายท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของไทยมี 4 ประเภท ได้แก่ องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล และการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ได้แก่ กรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาค่ะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของไทยมีอำนาจออกกฎหมายเพื่อนำมาใช้ในการบริหารท้องถิ่นของตัวเองได้ค่ะ เริ่มจากข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.ข้อบัญญัติขององค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.เป็นกฎหมายที่คณะผู้บริหารหรือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นผู้ออกกฎหมายเพื่อบริหารและพัฒนาท้องถิ่นที่ตนเองรับผิดชอบค่ะ ซึ่งข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.เป็นกฎหมายที่ตราออกมาเพื่อใช้บังคับในจังหวัด ตราโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัด ยกตัวอย่างเช่น การเก็บภาษีบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัด การจัดการศึกษาของสถาบันการศึกษาในพื้นที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด การส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการ และการเก็บค่าธรรมเนียมจากผู้ที่ได้รับประโยชน์จากการบริการสาธารณะ เช่น ค่าบริการเก็บขยะเป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ เทศบัญญัติ เทศบัญญัติเป็นกฎหมายที่คณะผู้บริหารและสภาเทศบาลเป็นผู้ออกกฎหมายเพื่อบริหารและพัฒนาท้องถิ่นของตนเองตามอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดค่ะ เทศบัญญัติเป็นกฎหมายที่ตราออกมาบังคับใช้ เช่น งบประมาณรายจ่ายประจำปีของเทศบาล การจัดเก็บภาษีในท้องถิ่นที่เทศบาลรับผิดชอบ การควบคุมโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียง การควบคุมกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ และการจัดเก็บสิ่งปฏิกูลและขยะมูลฝอยค่ะ ต่อไป ข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.ข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.เป็นกฎหมายที่คณะผู้บริหารหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นผู้ออกกฎหมายเพื่อบริหารและพัฒนาท้องถิ่นที่ตนเองรับผิดชอบค่ะ ข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบล หรืออบต.เป็นกฎหมายที่ตราออกมาใช้บังคับ เช่น งบประมาณรายจ่ายประจำปีขององค์การบริหารส่วนตำบล การจัดเก็บสิ่งปฏิกูลและขยะมูลฝอย การจำหน่ายสินค้าในที่สาธารณะ และการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายค่ะ ต่อไปเป็นกฎหมายที่ออกโดย การปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ เริ่มจากข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครนะคะ เป็นกฎหมายที่กรุงเทพมหานครตราออกมาใช้บังคับ เช่น การช่วยเหลือในการรักษาพยาบาล การจัดระเบียบการจอดยานยนต์ และการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในกรุงเทพมหานครค่ะ และข้อบัญญัติเมืองพัทยานะคะ เป็นกฎหมายที่ตราออกมาเพื่อใช้บังคับ เช่น ค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ของเมืองพัทยา การส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเมืองพัทยา และการใช้และรักษารถยนต์ของเมืองพัทยาค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยสำหรับเรื่องกฎหมายท้องถิ่น ครูพัชชาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆทุกคนจะนำไปใช้ในชีวิตจริงนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ